ที่โยมจะเห็นนี่ก็คือแผ่นดวงต่างๆซึ่งญาติโยมเนี่ย
อ๋อแผ่นดวงใช่ไหมครับ
นำดวงของตัวเองเนี่ย มาฝากไว้กับองค์พระ
อืมครับ
เนื่องจากว่าถือว่าดวงพระจักรพรรดิเนี่ยเป็นดวงที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นดวงใครที่ตก
อ๋อ
ดวงใครที่ต่ำ เขาส่วนมากจะนิยมเอาดวงของตัวเองมาไว้ที่ฐานพระพุทธมหาจักรพรรดิเพื่อเอาดวงพระจักรพรรดิหนุนดวงตัวเอง
อืม อ๋อครับ
ใครที่ล่วงใครที่ตก ก็แนะนำให้นำแผ่นดวงของตัวเอง วันเดือนปีเกิด ลัคนาของตัวเอง นำมาไว้ที่ฐานองค์พระพุทธมหาจักรพรรดิเพื่อที่จะได้หนุนดวงหนุนชีวิต
ครับ
ให้สูงส่งขึ้น ขอเจริญพร
ครับ ที่วัดมีไหมครับหรือว่าเอ่อคนที่มาที่วัดนำมาเองใช่ไหมครับ
นำมาเอง นำมาเอง แต่วัดจะทำพิธีให้
อ๋อทุกๆวันที่ ใดบ้างครับเผื่อคนแบบ
คือ
คนที่ศรัทธาพระมหาจักรพรรดิครับ
เอาว่า มาทำพิธีถวายที่ในพระอุโบสถนี้
อ๋อครับ
ถ้าอาตมาอยู่